หึ
อืม นี่เราเล่นกันในเวลเก้าเลยอะเดี๋ยว
<laughs> ด่านสาม
โคตรเอาเฮียเวลเก้าด่านสามสามชั่วโมง
คือแบบกว่าจะถึง
ด่านละชั่วโมงแล้วใครบอกด่านละ 20 นาทีวะ
แบบอันสุดท้ายอ่ะ กว่าจะถึงอันสุดท้ายเราเลเวล 100
จะฟักไอ้ เข้าไปเล่น GTA ทีอย่างแม่นอ่ะสามคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่แม่งด่านยิ่งยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ
พอเล่นกับเพื่อนแล้วรู้สึกมันคุ้มดีนะเกมนี้
เราซื้อมาเล่นคนเดียวเลย
ยี่สิบนาที
แหมเอ้ย
ยี่สิบนาทีไม่มีจริง
หัวร้อนอ่ะ
ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเสียดายตังค์กับเด็กก่อนมาก
อะไรนะ
เด็กก่อนอ่ะ
ไอเด็กก่อนก็มัน
เล่นคนเดียวแล้วมันเกมมันอืด
อันนี้สนุกกว่าเหรอ
ๆอืม ตั้ง3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่มีใครบอกที่จะเลิกเลย
เพลินเพลินใจผมอยากให้จบนิวยอร์กไปเลยอะ
นี่มันมีกี่ประเทศอะ
ประมาณ
สี่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอสี่อะคือด่านของนิวยอร์กอะคือสี่
ไม่สี่ มีสี่ประเทศด้วยไหมเหรอ
มันมีอยู่ประมาณไอ้นี่ประมาณห้าหกเจ็ด
เหรอ
อืมเยอะเยอะเลย
มีมอสโกมีโตเกียว
ประเทศอะคือเยอะ อืม
ตอนนี้อยากไปโตเกียววะเนี่ย
นิวยอร์กอะไรอีกวะ
อืมเริ่มหิวแล้ว
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
เฮ้ยรอบนี้ถือ AK ว่ะ เอาละ
เออวะ
เฮ้ยแต่ละคนถือ AK หมดเลยว่ะไอ้เหี้ยพวกเราแม่งอัปเกรดไง
ไม่ไม่แต่ปืนใหญ่มันไม่มีไงพี่
เฮ้ยปืนใหญ่ เดี๋ยวเราไปเก็บ
ปืนเรื่องสามอะไอ้ปืนตันอะ
อย่าเพิ่ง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 
เราต้องย่อเราต้องย่อรอบ
ไอพี่
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
แล้วผมก้มแล้วแม่งคอแม่งหายไปเลยว่ะ
ตัวรีโอแม่งโคตรใหญ่ แม่งเดินมาข้างหน้าแม่งบังทางผมหมดเลย
จุดตาจุดตา
ย่อ
นี่ไงแทงไม่ต้องรอฟื้นพวกมึงอะ
พอพี่
ตัวไหนนอนหยุดสามารถกด F ได้เลยนะฮะ มันจะได้ไม่ต้องลุก
Alternate route.
นี่ไงล่ะไม่ต้องลุกพวกมึงอะ
เราเป็นนักเลงใส่ซอมบี้แล้วไง
We're totally exposed out here.
นี่ นี่กระทืบรอ กระทืบรอ
ตรงนี้มีพยาบาลนั่นแหละ
มีปะเอ้ยแต่เรายังไม่ได้ใช้นี่ มัน
อืม
น่าจะเก็บได้หลายๆอันนะ
จริง
อืม
เก็บไม่อั้นอ่ะ
แต่อีนั่นก็ไม่มีเหมือนเดิม
อืม
Eyes open, we got a hider.
นี่ไงล่ะไม่ต้องลุกพวกมึงอะ
Cargo terminal, get inside!
ว้าเอาอีกแล้ว ต้องให้เลือดกูลดสักนิดนึงมึงชอบใช่ไหม
หลุดจัดเลย
ตัวแทง
นี่อันนี้ใช่คน
ตัวแทงมักจะโดนก่อนเลย
อ๋อนี่โอ้โหเหี้ยของด้านในก็เยอะมาก
อันนี้ใช่คนเดียว อันนี้ใช่คนเดียว
ดูดิ ดูของด้านในดิ
อันนี้
มีป้อมปืนด้วย
อันนี้ใช่คนเดียว อันนี้ใช่คนเดียวที่เล่นกันที่เล่น GTA หรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยมันทำยังไงวะไอ้ประตูเนี้ย แม่ง อันนี้เยอะมากเลยอะ มีป้อมปืนด้วยนะ พูดถึง
เรายังไม่เข้าใช่ไหม จะเข้าแล้วบอกนะ เพราะเยอะมากข้างใน
Trains. Looks like a subway depot.
เราน่าจะเอ้ยแล้วเราอยากรู้ ว่าไอ้ประตู
Zeke are dug in tight.
เฮ้ยลอง
นั้นมันเข้า
เดินไปเงียบๆดิ
No solo missions.
เออลอง
มันบอกให้
เนี่ยไอ้ป้อมปืนน่ะอยู่ในนี้หมดเลยเว้ย
ไม่งั้นเราเสียกระสุน
มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่เลยนะ ไม่ค่อยนะ ผมว่ามันไปได้
ไม่งั้นเราจะเสียกระสุนไปเรื่อยอะ
Found a tunnel between the trains.
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยลงได้ลงได้ลงได้พี่ลงได้
อีนั่นน่ะแหละอีหยอกนั่นน่ะ
ไปยิงไง
ตัวเปิดเลย
I'm hearing Zeke everywhere.
อีห่าแล้วมึงยิงทำไม อีขวานอีฮาจิก ตายไปซะมึงอ่ะ
ไม่ต้องลุก
เพื่อนทำไม
ไม่ต้องลุก
Time to get topside.
เอาเพื่อนกูโดน
เอ้าโยโดนเหรอ
เพื่อน มีผู้หญิงมีผู้หญิง
อ๋อ
เอ้าอีที่
อีเด็ก กูอยากจะยึดปืนมันจริงๆเลยสัตว์
ดิ เป็นดื้อเลยอะ
นี่สัตว์นี่ มีปืนไม่ได้อีห่า
ตอนเนี้ย
ขยันยิงจริงๆรู้วิธี save แล้ว
มันยิงกันเหรอ
แต่แผนจะพังเพราะอีนั่นน่ะแหละ
อีห่าจิก
Welcome home.
ไปแบบเงียบๆไม่ต้องเปลืองเลือดก็ได้แล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอย่าโคตรบักเลย เพราะว่ามันเยอะมากอ่ะเราสู้มันไม่ไหวอ่ะ
ยิงหัวก่อนนะเล็งหัวก่อนบ้านเนี้ย
เนี่ยนะ
มันอยู่ทางขวางด้วย
No holes in this fence.
พี่ไปตั้งเหมือนเดิมนะ ตั้งไปตั้งที่เดิมเลย
Gotta be a way out. Check it out! The train tracks run right under that gate. I got him the auto turret.
อ๋อเก็บของกันหมดแล้วเหรอ
Right through the gate!
Yeah, ain't
ตั้ง ปืนไว้ไปตั้งปืนกัน
We can back it up.
Auto turret ready.
อย่าเพิ่งกด อ้าวแล้วป้อมปืนตั้งตรงไหนกัน โหด้านล่างเลยเหรอ
พี่เก็บไปก็ได้นะหรือไง
ตั้งเลย
I set up an auto turret.
กันด้านล่างมันขึ้นด้วย
ตั้งไหนดีวะข้างล่างดีวะ ตรงนี้เลยข้างหน้าเลยนี่
นั่นแหละพี่
โอ้ยกูเจอปืน มาดิ
มึงตุยแน่
มากูพร้อมแล้วจะหมัดจะมวยอะไรก็มาเถอะมา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างล่างฟังหน่อย มองไม่เห็นนะยังไม่ทัน
ตาย
ครับ จะลงมาเอากระสุนซะหน่อยฮะ
เจ็บตัวเลย
แม่งรอบแม่งรอบข้างหลัง
<laughs>
อ่ะ reload อ่ะ
อ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วก็จัด เต็มกระสุนครบแล้วนะ
ครบแล้วครบแล้วเอาเลย
มับเขาให้
Gotta run the train back before we put you through.
ไอ้ปืนนี้อะไร
ระวังระวังมันเข้าจากข้างหลังเลยนะ
Shit! That's gonna bring in a swarm.
ก่อน
Shit! They're coming.
มาแล้ว <coughs> เอาระเบิดไปกิน
I see a creeper. I'm reloading.
โอ้โหเหี้ยนี่แม่งเอ้ย
Creeper's gone. Come on!
ตัวระเบิดตัวระเบิด
โยนใส่กูจัง
Take him out! That goes down.
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมด
There's more where that came from.
นิดเดียวนิดเดียว
มันมาอีกแล้วไปเติมกระสุนตอน นี้
Train's almost ready to ram.
เอามันมาฝั่งนี้มันมาไม่ให้เราไปเติมแล้ว หาย
โอ้ยเฮียเป็นเบื่อเลย
เยอะระเบิดหมดด้วย ใส่กระสุนใส่กระสุนป้อมปืนด้วย
อะไรนั้นน่ะ
กระสุนหมด มันให้กดอะไรไปนะประตูเปิดประตูเปิด
Look out for the bull!
ไอตัวใหญ่มาไอตัวใหญ่มา มาตัวใหญ่เหรอ
Look at that shit, it's open!
Get ready!
I'm gonna fix you up.
ไปเลยนะ
I'm out of ammo!
เติมกระสุนก่อน
Shoot it in the head! I almost did it. Thanks.
ไอตัวใหญ่
Ammo break!
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
โอ้ยติดกล่อง
Opening in the
ไอ้สัตว์อ่ะอ่ะอ่ะ
ใครขอร้องแล้วน่ะลงเลย
ไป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 
ลงเลยลงเลยลงเลย
Everybody get together. We'll go.
โอ้โหบาเลตเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวไม่มีให้ถือ
Shouldn't decomposing bodies.
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ใครล้มวะนะอ๋อเพื่อนเรา
I'm reloading.
เติมเลือดขออนุญาตเติมเลือด
เติมไม่ติด
โอ้
น่าเติมไม่ทันอ้าว กูเติมอีกรอบนึงอีกห้าเอ้ย
เล่นเกมนี้เล่นกับใคร บ้างครับ
These tunnels empty to the river.
เล่นกับพี่สโลแล้วพี่ลีโอครับผม
จะไหวปะวะ
เอายาไม่มีเหรอ
Good enough.
แหม
มันมีกล่องเดียว
ตะลุยเลยแล้วกัน
Roof collapsed in here. Climbing out.
นี่ล่ะลุกขึ้น
<laughs> ว่าแล้วไอ้สัส ท่ามันเอา
What is this place?
ไม่ต้องทำอะไรเลยเวลาวิดีโออยู่ข้างหน้า
เราต้องหา เราต้อง
In the park,
<laughs> เราต้องหาวิธีเปิดไอ้นี่ประตูเนี่ย
old monastery.
ของแม่งเยอะ
อันนี้ปืนอะไรอะ
นี่นะ
มากเลยอ่ะเฮ้ยนี่ปืนวะ
sniper
อ๋อ มันไม่ให้ปืนสาม
หน้าไม้
โอ้โหอาวุธแต่ละอัน
Too much noise. Here they come.
กูไม่น่ารอด
Better hope they're locked in.
อ่ะหนู
Down to the floor and on both sides. They're coming through! Go, go!
ไอ้ตรงกรงมันต้องยิงก็ได้มั้งผมว่าเปลืองกระสุน
เราวิ่งไปเลยก็ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันขึ้นมาจากข้างๆแล้วนี่
เหรอ
นี่นะ
Who the hell?
เราต้องยิงให้หมดอ่ะ อ้าวกูยิงเพื่อนเหรอโทษโทษโทษ
เราอะ
มันป่า
เราต้องอยู่ตรงเนี้ย ไม่งั้นเรามองไม่เห็น
They're coming through! Go, go!
ผมว่าแล้วอะไรแดงๆ หน้าไม้นี่เอง
Reloading! Here they come!
ไม่ได้ เกิดพวกมึงไม่ได้เกิด
Creeper taken out. Stop shooting!
มันเริ่มมาด้านข้างแล้วอ่ะ
We gotta get out! Run!
มันบอกให้วิ่งแล้วไปเร็ว
ไป เดี๋ยวกระสุนเหลือน้อยด้วย
ที่หน้าไม้แม่งมีประโยชน์มากเลยตรงเนี้ย
โอ้โหมาเป็นเบื่อเลยสัตว์เอ้ยวิ่งลงมา
เออ โถ่เว้ย
โอ้ยมึน
เหมือนกูจะติดเชื้อ ไม่ใช่ รอดรอด 1 2 3ว้า ว้า
Adios, you little fuckers. Let's get outside and get our bearings.
มันจะเก็บกระสุนไม่ติด
ปืนเอเคมันเดิมมันเว
Somebody open the gate! I'm reloading.
ไม่มีอะไรแปลกใหม่ อย่าลืมนะ อย่าเพิ่งลงเอ้ยเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อน
I'm okay.
เออวะ แม่งเอ้ย
วิ่งเลย
All right.
วิ่งทางไหนเนี่ยอันเนี้ย
สับตีนแตกกันนะ
อันนี้คือเราต้องวิ่งทางไหนอะ
แล้วไปหยุดตรงสะพานนะอย่ากระโดดลงนะ
ไปทางสะพานแหละหยุดตรงสะพานก่อนอย่าเพิ่งลง
ยิงป้อมปืนให้หมดก่อนไป
Let's go.
ยังเว้นอีดอกกันไหนเขาจะลงก่อน
<laughs>
<laughs> เราก็สับเกิน
เอ้ยอามิจี้
Army shelling the street!
อันนี้เอาไปจี้ไป
เฮ้ยพี่เอาพีจีผมมีรอยนัดแล้วดิ
That's right where the Zeke are headed.
อ้าว
ไปได้ RPG มา
ไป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  ยิงระเบิดยิงระเบิดยิงป้อมปืน
นี่ยิงไงให้เบิร์ดวะพี่
นี่ไง
รู้แล้ว
พังแล้ว
ระเบิดยัง
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เอายังหรือว่าต้องลงไปดีไหม
ข้างหลังข้างหลังมาแล้วนี่ข้างหลังมา
เฮ้ยด้านหลังไม่เยอะมากด้านหลังไม่เยอะมากเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเนื้อ
I'm reloading.
อ้าวกูยิงพวกเดียวกันเองเหรอ
อ๋อเพื่อนเราตายเหรอ สโลฆ่าเพื่อน
ฮะ จริงเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วไปไปเตรียมลงเตรียมลง
พี่เรากลับไปเติมกระสุนตรงที่เดียวก่อนปะ
ไปไป
โทษทีอเนต้า
มันเสีย
รู้สึกมันจะด่าผมอะ
มันเสียเยอะมากเลยอะ ใช่เหรอ
ชิดชิดอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
รู้สึกจะ headshot เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เอารอยนัดรอยนัดมีกระสุนปะเนี่ย
This'll work.
โอ้โหไม่น่า อ่ะกูเปลี่ยนรอยนัดไม่ได้เหรอ ไป โดด ด้านหน้ามีนะตรงสะพานมี ดูไว้ด้วย เฮ้ยเหี้ยปั๊มปืน
เฮ้ยระวังโอ๊ยนั่นไงระเบิดไอ้สัตว์
No, we're too late.
ตอนนี้ผ่านไปได้ไงวะ
ผมทิ้งเอเคถือไอ้ร้อยนัดเหรอเนี่ย แม่งเอ้ย นึกว่าร้อยนัด
ดูจากซาวแล้ว
นึกว่าร้อยนัดอันนี้
ฟังจากซาวแล้ว
Oh my god.
น่าจะมีมาก
They had nowhere to run.
นั่นไงมาเต็มเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคิดซูเปอร์วีกู มาแล้วคิดซูเปอร์วี
That one down!
ตัวแก๊สด้วยนะน่ะ
เหี้ยประตูล็อกด้วยไม่ให้กูออกด้วย
Look out for the bull!
สวย งงไอ้เอียเนต้ามากเลยมึงยิงข้างนอกทำเหี้ย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ข้างหลังดูเลย
The bull is down.
โอ้
ว้า
ย
ว
หืม หืม หืม
มาดิก็มาดิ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 อืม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  เกี่ยวแม่งให้หมดอะพวกมึง
There's more where that came from.
ข้างล่างมีกล่องนะ
Picked up a defense kit.
ต้องตั้งไหนวะน่ะ
Creeper.
ตั้งนี่แล้วกันเฮีย
No! Thanks. He had me.
Bull's gonna jump! At last.
Electric grid ready to fry.
ไอตัวใหญ่มาแล้ว
พี่
There is a winch to pull in the boat.
ตัวถ่วงจริงมึงเนี่ย มา
The only
ไอ้ปืนเหี้ยนี้ต้องใช้อะไรเปิดวะเนี่ย ไอ้ประตูแบบนี้
ซีโฟซีโฟพี่
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
แล้วซีโฟไม่ได้มีน้อยแล้วกัน
Gotta be quiet here.
ตรงนี้มันก็มีของอะเนี่ย
กระสุนจะหมดแล้วนี่วะ
ตรงนี้มีกระสุนด้วย
เออเติมมาเฮ้ยปืนนี้
A gun is a gun.
มา
Good enough.
ไป
ไปคิดซูเปอร์วีดีกว่าชอบ
ไม่มีซีโฟ
เราจะลงเรือกันแล้วใช่ไหม
I'll take what I
Let's go
เราลงเรือลำเดียวกัน
Winch is breaking!
ผมว่าเรือมีซอมบี้
ประเด็นคือเสียงมันดังนะมันกำลังจะล่อคนมา มาตัดผมมีปืนระเบิดแล้ว
ยังไงยังไงมาแล้วมาแล้วตรงหัวกะโหลกอะผม เออ มาแล้วด้วยจริงด้วยพี่เยอะมาก ต้องยิงสกัดก่อนเรือมา
เอาไอ้ตัวใหญ่ก่อนนะ
Spotted a creepy bastard.
ข้างหลังมาแล้วเร็ว
เอ้ย
There's more where that came from.
เบื่อเลยวะ
เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน
ไปได้แล้วปะ เที่ยเรือยังไม่ถึงฝั่งเลยนี่ว่า
Ammo break!
เฮ้ยปืนนี้
This'll work.
สวย เพื่อนกูล้มอีกแล้ว มันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งนี้ โอ้ กระสุนกล้วย
เยอะจังโว้ย
เยอะว่ะไอ้เหี้ย
เอาระเบิดไปกิน
เติมกระสุนกัน
Come on, cabron.
เยอะจังโว้ย
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ฝั่งนี้ให้หมดก่อน
ฝั่งนี้จะหมดแล้วฝั่งนี้จะหมดแล้ว
โอ้ยตัวระเบิดอีเหี้ย น็อกเลยสัตว์
เอ้ยข้างบนมีฐานอีกอันหนึ่งเอ้ยมีสายฟ้านี่ว่า เฮียตั้งไหนวะนี่ไง พี่เจอแล้ว
A gun is moving.
มา
There's more where that came from. I'm reloading.
โอ้ยเปลี่ยนกระสุนนาน
Doctor on the scene.
Reload เติมกระสุนเติมกระสุน
เฮียโคตรเล้าเลย
There's more where that came from. Boat ain't moving.
เฮ้ย
The winch is jammed.
ตัวเรียนตัวเหลือน้อย
ไอตัวส่งเสียงมา
วะ หน้าหลังเลยอ่ะเต็มไปหมดเลย
Oh, shit! Reloading.
Gotta shut him up.
Ah, shit! The winch isn't working. Somebody check it out.
อีนี่เขายืนแล้วล่อตีนที่ไหน
โอ้ยพี่เบิ้มมึงตายยากจังวะไอ้เหี้ย
I can't get up.
เออ ไอ้เหี้ยเลือดกู
Doctor on the scene. Help me. Looks like the winch sees up.
อ๋อ ว่าแล้วทำไมมันมาไม่หยุดมันมีตัวเรียกนี่เอง ชิบหายละ
ป้อมปืนป้อมปืน
จะตุยแล้ว
ดูแลป้อมปืนด้วย
ว่าผมติดเชื้อ
ผมติดเหมือนกันพี่
โอ้ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนายจะโดนทันแหน่
Heads up! Infector!
จู่โจมลีโอ
Boat ain't moving. The winch is jammed. Infector's down for good.
มันผมเสียเลือดอยู่ตลอดเวลา ชิบหายกระสุนหมด
จะกลายร่างจะกลายร่างแล้วโอ้รอด
พี่เบิ้มกู ใช้แม็กนัมเลยท่าน ปัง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  นิ้วหักแล้วว่าไง
มา ยังรอดอยู่
เฮ้ยเราไม่มีใครไม่เราไม่มีใครดู quest เลยนะ
Let's do this.
มันไม่ผ่านอ่ะ
ฮะ
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
The winch is jammed!
ไอเรือนี่ก็ไม่ถึงสักทีแม่เย็ด
Drop the bull.
สโลมายังอ่ะ
จะเกิดละ2 วิ
อ้า
เกิดแล้ว
ไอ้ระเบิดไอ้คุ้ย ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยไอ้สัตว์ นี่ละดิ่งอย่าตาย
Come on,
Help me Help me please
อ้าวตายทั้งคู่เลยเหรอ
ผมตายคนเดียวไก่อีนั่น
Doctor on the scene.
ถูกได้ปะ
Saved my ass.
สวย
Coming up.
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมต้องการยาโอเคมี
ไอตัวส่งเสียงมาอีกแล้ว
Fading here.
ห่วยเอ้ยไม่ให้กูเติมเลือดเลยเหี้ย
ไหนหายตัวส่ง เสียง
Shut up เยี่ยมมาอีกแล้ว
Fading here.
เฮ้ย
I'm empty.
กราบพี่ละนิ่งสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวย
Everybody, head over now!
ไม่มีเลือดเลยวะ
ผมจะตาย จะตายแล้ว
พี่เรือขึ้นเรือได้แล้ว
โอ้เราได้ยิงกู <laughs> เรียนไม่เรียนโอเค
Okay,
มา
got this.
ผมมีอันตีอยู่ มาดิ เอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งใช้ไอ้เหี้ย
ตกใจเหมือนกัน
อะไรวะ
Hold on!
เอาโอ้ไปเอาหัวทิ่มไปเลยวะ
It's just pissing them off.
เกือบ ตาย
Like kicking an anthill.
โอ
เฮียโคตรเห้นื่อย
Plane. Yeah, we should be safe there.
โอ้
ออกจากนิวยอร์กได้แล้วไอ้เหี้ย
Never getting out of this boat.
รอดดิ
จากนี้โคตรเอาอ่ะ
เดือดจัด
สวัสดีครับพี่สิงโตสวัสดีครับผม
บินแม่งโคตรนานเลยเหี้ยกว่าจะมาถึง
ตื่นเต้นชิบหายแต่ละด่าน
เมื่อกี้เมื่อกี้โคตรจุกเลย
ดูพวกเราคิวกันดิ
โหครั้งนี้ให้เหวไปตั้ง4
ปื๊ด
รอบเลย
<laughs> ผมก็เยอะ
นี่อะไรคือ800อ่ะ
เอาเว้ยอัปเกรดอัปเกรด
คิวเหรอเมื่อกี้800อ่ะ ยาว
ใช่ใช่
เดือดจัดอะเราดิแหละ โอเคเปิดมา อัปเกรดอ๋อมันให้อัปเกรดไปเรื่อยๆโอ้โห แล้วกว่าจะถึงอันสุดท้าย